สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ทุกท่านครับ ผม บี เอ็ม Report พาคุณผู้ชมมา recap คู่มวยมันๆครับ ในศึกไทยไฟท์โรมวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ จัดแข่งขันที่พาลาเทียซาโนกรุงโรมประเทศอิตาลีครับ ไปดูฮะนี่ครับเป็นนักชกไทยครับ ซูเปอร์ไฟท์พิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมครับไลออนมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าครับ จากอุบลราชธานีครับวัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ต้องมาเจอกับนักชกเจ้าถิ่นรายนี้ครับ หน้าหล่อมาเลยทีเดียวนะฮะ นั่นคือโดเมนิโก คาราเวลโลครับ วัย ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ สามยกยกละ สาม นาทีพัก สอง นาทีครับ ไลออนกางเกงสีดำเปิดเกมเดินเข้าหาครับนักชกเจ้าถิ่นครับ มาดูว่าจบแบบไหนอย่างไรครับ ในคลิปนี้ครับผมนำเอาคู่ของไลออนแล้วก็แสนชัยครับ รวมไว้ในคลิปนี้ให้ได้รับชมกันนะครับ เกมจบเร็วทั้งสองคู่ครับ นำมาให้รับชมครับขอบคุณคลิปจากทางไทยไฟ Official ครับ ที่อนุญาตที่ นำมา recap ให้กับแฟนๆครับ ได้รับชมผลการแข่งขันครับ ขยับขยับมาหมัดขวาแล้วก็เตะขวาไปครับไลออนมานี้มานิ่งเลยครับหาจังหวะจะปิดเกมอยู่ครับแล้วก็มีเจ้าหมัดขวาหมัดทีเลยครับโอ้โห ไปเร็วเลยครับนี่หมัดขวาโดนเต็มๆครับ เรียกว่า หลับกลางอากาศฟื้นขึ้นมาพยายามที่จะ ลุกขึ้นมาแต่มีอาการเซเซแล้วกรรมการจ้อง จ้องแล้วยังมีการเมาอยู่แบบนี้กรรมการนับจนถึงร้อยก็ ตายังลอยอยู่ครับ โอ้โหนี่ยุติไปเลยครับจบเร็วเลยครับนักชกเจ้าถิ่นครับ แม่ดูจากสถิตินี่ต่อยมา ดูดูหมัดก่อนครับ เป็นจังหวะหมัด ขวาของเจ้าไลออนครับเดี๋ยวเหงื่อนี่ยังไม่ทันซึมเลยครับ ฮึมนี่ โอ้โหซัดเอานี่ร่วงเลยครับ ต่อยมาสี่ไฟครับชนะสามแพ้หนึ่งครับสำหรับนักชกจากอิตาลีรายนี้เจ้าถิ่นครับ ขณะที่ไลออนนี่ต่อยมากว่าร้อยไฟนะครับชนะแปดสิบเจ็ดแพ้สามสิบหกเสมอหนึ่งครับ โอ้จบเร็วเหลือเกินครับแฟนๆครับ โอ้โหนี่ฮะ ไปเฉิดฉายครับ โชว์กำปั้นอันหนักหน่วงของเจ้าไลออนครับลูกหลานจากอุบลราชธานีครับนี่ฮึม The Hulk Thailand ครับ โอ้จบเร็วเหลือเกินครับ เรียกว่าเป็นซุปตาโอ้ครับมีเกียร์พร้อม ขึ้นหลังเสื่องพร้อมผู้ดีไลออนโอ้โหนี่ครับ แม่ เรียกว่าโชว์สปิริตครับ ให้คู่ชกที่แพ้น็อกนี่ขี่หลังเสืองสักหน่อยครับมาต่ออีกหนึ่งคู่ครับ สำหรับโคตรมวยสารคามครับ คู่นี้นี่ซูเปอร์ไฟท์หกสิบเก้ากิโลกรัมครับแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ โคตรมวยจากจังหวัดมหาสารคามครับวัยสี่สิบสี่ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามครับส่วนนี้ฮะนักชกจากเยอรมนีครับ เมื่อสักครู่นี้นะฮะเจสซี่บิยอน บัคเลอร์ครับวัยสี่สิบแปดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ ต่อยมายี่สิบชนะยี่สิบเจ็ดครั้งครับ แพ้สิบสี่แล้วก็เสมอหนึ่งครับ ส่วนสถิติของพี่แสนชัยนี่ ต่ำๆต้องมีสี่ร้อยไฟท์เลยครับ ก็โอ้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกครับแฟนมวยครับที่แสนชัยต่อยกับรุ่นพี่ครับ สี่สิบสี่กับสี่สิบแปดครับแสนชัยนี่อ่อนกว่าสี่ปีครับ มาครับยกแรกมาดูว่าจบแบบไหนครับ จบเร็วอีกหนึ่งคู่ครับแฟนมวยครับ จับตาเบิ้งให้ดีครับ เจสซี่ครับ โอ้ผิวขาวมาเลยครับ แต่พกห่วงยางขึ้นมาด้วยหรือเปล่าครับดูครับ <laughs> ขยับขยับเข้ามามีหยอกล้อด้วยครับตามสเต็ปของพี่แสนชัยนี่ต้องมีท่าประจำตัวดีครับยำแมงจีซ้อนครับ ขยับมาเตะขวาเตะซ้ายครับแม่ วางแข้งซ้ายอีกทีครับ โอ้ดูสี่สิบสี่นี่อย่างนี่ท่าประจำนี่มียำแมงจีซ้อนพร้อม <laughs> มาครับเป็นการยืดเส้นยืดสายครับ จากนั้นนี่หาจังหวะ ที่จะ ออกอาวุธครับที่ตัวเองถนัดนั่นคือ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับแล้วก็มีเข่าวางแข้งซ้ายครับ แสนชัยเตะโอ้โหนี่จะว่าโยนเข่ามายัดเข่าอีกทีโอ้เริ่มอาการไม่ดีเลยครับเจสซี่ครับ โดนไปก็ชักเริ่มที่จะมีอาการครับพอโดนลำตัวนี่ เริ่มสีออกอาการครับเจสซี่นี่ต่อยหมัดไม่ถึงครับ แสนชัยขยับขยับเข้ามาเตะซ้ายครับเริ่มแย่งครับวางแข้งซ้ายอีกที ปิดเกมเร็วอีกหนึ่งคู่หรือเปล่าครับแสนชัยขยับมาจะทีบซ้ายไปโอ้เจสซี่แทบจะตอบโต้ไม่ได้เลยครับขยับมาโอเคีย โอ้ดูครับ โชว์ความเก๋าโชว์ความคล่องหมัดซ้ายยัดเข้าซ้ายแล้วก็ล่วงเลยครับโอ้โห แม่ นี่อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ได้เกร็งครับดูครับ แม่นไปเบิ้งผลงานเจ้าของพร้อมครับไอ้แสนชัยครับ โอ้นี่เดี้ยงเลยครับเจสซี่บีเอ่อบิยอนบัคเลอร์ครับ วัยสี่สิบแปดปีครับเรียกว่าจอดป้ายอย่างไวครับสองคู่เลยครับ ที่น็อกเร็วเนี่ยนำมารวมกันในคลิปนี้ครับยกแรกทั้งคู่ครับ ไลออนก็ กดน็อกยกแรกครับ จากนักชกอิตาลีนะฮะส่วนทางด้านของแสนชัยนี่ก็กดน็อกยกแรกนักชกจากเยอรมนีครับ โอ้นี่เรียกว่า top form จริงๆครับดูภาพช้าครับ จังหวะที่ กระทุ้งเข่าซ้ายเริ่มมีอาการครับแล้วก็จะยัดเข่าซ้ายอีกทีนี้ก็เป็นการสะสมครับ พอโดนบ่อยๆเนี่ยแล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่ บ่ได้เกร็งกับสิจุกส่วนตัวพอไงเจสซี่ครับ นี่ฮะแสนชัยถีบซ้ายครับ เดี๋ยวว่าตอบโต้ไม่ทันเลยครับ นี่จังหวะเข่าซ้ายเข่านี้ครับแทบอ้วกแตกครับ ร่วงเลยครับเจสซี่บิยอนบัคเลอร์ครับ จอดป้ายไปในยกที่หนึ่งนะส่วนไทยไฟท์ครับ จะกลับมาจัดที่ประเทศไทยเนี่ยอีกที่หนึ่งครับเป็นเดือนหกเลยครับแปดมิถุนายนครับเป็นไทยไฟท์คาดเชือกที่จังหวัด เพชรบุรีครับ ก็ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ครับแฟนบอลเทนมวยสามารถที่จะไปติดตามรับชมได้ครับ หรือถ้าไม่สะดวกไปชมที่สนามนี่ก็ติดตามรับชมทางช่องแปดเหมือนเดิมครับ ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันนี่ฮะโอ้แฟนๆที่กรุงโรมอิตาลีนี่คับคั่งเลยครับ ก็เรียกว่าโชว์ฟอร์ม เด็ดจริงๆครับสำหรับโค้ชมวยสารคามครับแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับก็เป็นผลการแข่งขันครับเพิ่งแข่งขันจบไปเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่หกเมษายนที่ผ่านมานะครับนำมา recap รายงานผลให้กับแฟนๆทางช่องคนคอมวยได้ติดตามกันนะครับผมบีมรีพอร์ต รายงานผลนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ